สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บบอลมา
เอาอีกแล้ว BNK อีกแล้ว ช่องเนี้ยวันนี้นะ
โอ้บอลครับ
น่าจะได้เห็นจากชื่อคลิปกันแล้ว
ออกอะไรครับวันนี้บอล
Sweet Call อีกแล้ว
เข้าที่เรา
รอบนี้เนี่ยนะ มันมันมาแปลกนะ อ่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังเขาบอก มาแล้ว BNK Sweet Call โอ้โห กูตื่นเต้นมาก <laughs> Collection Set 2019 นะครับ พร้อมเสียงน้องๆ นะ BNK Collection 2 ที่มาพร้อมกับความน่ารักสดใส อย่าลืมแวะมาดูอัปเดตเสียงน้องๆ ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะอ่า
คือเอาง่ายๆสั้นๆ ย่อๆ มันแบ่งหมด 4 กรุ๊ป มีกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C และกรุ๊ป D กรุ๊ป
B C D
A เนี่ยคือวันที่ 25 คือวันนี้ที่เราอัดอัดแม่งเลย กรุ๊ป B วันที่อะไหรครับ
สี่มีนา
4 มีนาอัดกันอีกรอบหนึ่งอ่าแล้วกรุ๊ปวันที่อะไรครับ
สิบเอ็ดมีนา
11 มีนาอีกรอบแล้วอีกวันหนึ่งอะไรครับกรุ๊ป D
สิบแปดมีนา
พอดีเลยครับ เจ๊งกันหมดเลยครับ เอาละแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกรุ๊ป A ก่อน ซึ่งกรุ๊ป
อ่ะ
A มีใครบ้างครับบอล
เชอปาง เจน จิ๊บ เคส น้ำใส เอ๊ะมีจิ๊บมีน้ำใสเขาป่ะเอ้
เอ้ ย สัจจังสัจจัง
ย จัดจังอุอ้อม
ออมออมออมมึง
ออมเออ
ออม
จีจี้
อ่า
เคงนัทลีน
อ่า โอ้โหนาตาลีน โอเค
อุ้ม
อุ้ม
อ่า
อ่า โอเค
ผักโขม
อ่า
วี
โอเค วันนี้ก็คือ ผมคิดว่า Official เขาออกมาแบ่งเป็นกรุ๊ปๆเนี่ยผมพอเข้าใจเพราะว่าอาจจะว่า
ครับ
เอ้ย ต้องการให้คนที่โอชิใครเนี่ย ก็กดคนนั้นไปเลย เพราะการสุ่ม 51 คนซ้ำมันก็โอกาสครับ
อ่าใช่มัน อ่าเดี๋ยวเราลองดูในโปรแกรมดีกว่าว่ามันจะยังไง
อาจจะเสี่ยงเยอะมั้งแต่ว่าอ่าเดี๋ยววันนี้เรามากรุ๊ปกรุ๊ป
อ่ะ
A กันว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่าลองดู
เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าจอกันเอาเรามากด Sweet Call กันตื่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 นมาอีกแล้วบอล
อ่า นั่นแหละอ่า
อ่าอันนี้ก็คือจะมีอ่ามาแล้วครับนี่เลย
ตอนนี้ก็คือเป็นเซต A นะ เขียนว่าตัว A
เซต A กรุ๊ป
ด้วยการที่แยกอย่างเงี้ย เราจะทำให้เจาะจง member ได้
อ่า ตอนนี้เราจะมาเจาะจงกันว่ายังไงบ้างกดเข้าไป
อ่ะกด แน่นอนเหรียญที่แล้วเราเรียงเหลืออยู่สาม
ไม่ อันนี้เราซื้อใหม่
ซื้อใหม่
อ่า เราต้องซื้ออ่ะกดนี้ก่อน บีมเจม
บายเจม แบงค์
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กดเข้าไป
เออ นั่นแหละ
จึก
เราซื้อแค่นี้พอนะวันนี้นะ
วันนี้เราเล่นแค่หกร้อยบาทพอ จบ
อ่ะ แบงค์
ขอขอ
อนุมัติหน่อย
อนุมัติวงเงินหน่อย
อนุมัติวงเงินหน่อยนี่นะ ถ้าพี่โบ้มึงอนุมัติวงเงินเองได้นะ จบ
จบคือแม่งพัง
พังไอ้เหี้ยพัง
นี่เป็นการแบบป้องกันเป็นการป้องกันไม่ให้การแบบ โอเค มาโอเค
อ่ะ ยอดเงินเข้ามาแล้ว
ยอดเงินเข้ามาแล้วบายเจม
ย้อนกลับโป๊ะ
วันนี้เราเล่นแค่ 600 บาท เท่านั้นเราเติม 600 บาทก่อนบอกก่อน
อ่ะ
แล้ว 600 ใช้หมดเลย คือทุก gem จนเหลือ
โอเค
65 gem ก็ใช้หมดจนศูนย์ถ้ามีเศษเอาไปใช้ตอนหน้าอ้าวโอเคกดนะครับ
โอเค กด เออสิบแถมหนึ่งนั่นแหละเออจิ้มลงไปเลย
สิบแถมหนึ่งกดเลยเอา
เฮ้ยโทรหาน้องๆนี่
นานจังแฮะ
โหลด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 ของใหม่ไง มันมันแบบว่าสิบอันของใหม่หมดมันเลยโหลดนาน
ไม่มันนานปกติเน็ตกูพังวะเนี่ย เฮ้ย หักเกมกูไปยัง
ไฟล์ใหญ่จะได้แบบว่ารายละเอียดเสียงดี
ระดับมันก็ไม่ได้เขียนว่าเสียง H HD นี่ เฮ้ยมันนานไปแล้วนะบอล
เออ
มัน
กูว่าไฟล์มันใหญ่
เดี๋ยวคนเล่นกันเยอะวันนี้
เออ คนเล่นกันเยอะ
เออ
กูแดกรอแล้วกัน
เออเฮียมันนานมากเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย ขึ้นแล้ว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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ย
เออเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เนี่ยแหละ
อะไรนะบอลเป็นไรนะ
ก็เลย SR
SR สองใบเลยเห็นเลย
ก็เลยสามดาว มาสองใบ
อันนี้ลุ้นใครบอลน้ำใส
น้ำใส น้องจี๊บจบ
น้องจิบนาทาลีนนาทาลีน
อ่า ได้ได้ได้
นาทาลีนยังได้อยู่
เออ
แล้วใช่เชอปางอ่ะ
ก็โอเค ถือว่าแถมให้แฟนๆ ช่องเรา
ทำงานเหนื่อยไหมคะ อย่าลืม save งาน เก็บงานดีๆล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีส่งเอานะ
เดี๋ยวขอฟังอีกทีดิ
โอ้โห ก็จัดจัดจางรัดจางรัดจาง
จัดจาง
ทำงานเหนื่อยไหมคะ อย่าลืม save งานเก็บงานดีๆล่ะ
โอ้ยทำงานเหนื่อย
เดี๋ยวจะไม่มีส่งเอานะ
เก็บงานดีๆนะ
เก็บงานดีๆนะเก็บงานดีๆ
โอเค
เก็บตลอดเลย
โอเคโอเค เออเดี๋ยวค่อยมีกำลังใจทำงานหน่อย เฮ้ย
วัน
ทำไมมันออกรัวๆเลยวะ
SR รัวๆเลย
แสดงว่าปล่อย rate หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ผมว่า
ปล่อย rate ปล่อย rate แน่ ๆ เลย
ไม่ไม่ผมว่าไอ้นี่บอลเราครั้งที่แล้วเราว่าวสิบเอ็ดครั้งรวดเลย
เหรอเขาเลยจำ
เขาเลยจำไงให้เราคืน
อ่ะลองกดดู
กอดกันกอดกัน
อืม
วันนี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหมอ่ะ
กดกันกดกัน
ไม่ต้องห่วงนะ เราเป็นกำลังใจให้เธอเอง
เอ้ยปากกรอบ
ปากของ
อีกทีอีกที
กอดกันกอดกัน วันนี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหมอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เราเป็นกำลังใจให้เธอเอง
เราจะหวีดสาวช่องอื่นบ่อยๆไม่ได้นะบอล
กูกูว่านะเนี่ย มันเริ่มมาจากไอ้นี่แหละ กูรู้แล้ว
ไม่ได้นะบอลเราหวีดสาว
กูรู้แล้วมันเริ่มมาจากไอ้นี่แหละโอ้ผักโขมนี่ดีมากเลยจะจะลองไปจับเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย
สี่ใบเอ้ย กดก่อน
ฮัลโหลยุ่งอยู่หรือเปล่า วันนี้จะชวนไปทานข้าวตอนเย็นน่ะร้านโปรดเราเอง ไปนะไปนะ
อื
เฮ้
มพาชวนไปทานข้าว
ย
ฮัลโหลยุ่งอยู่หรือเปล่า วันนี้จะชวนไปทานข้าวตอนเย็นน่ะร้านโปรดเราเอง ไปนะไปนะ
ร้านโปรดเราเอง
เอ้ยรักพอแล้วเองอุ้มน้องอุ้มอ่ะอุ้มนะ
น้องอุ้มน้องอุ้ม อ่า
อ่าน้องอุ้ม เฮ้ย หรือช่วงปล่อย SR รัวๆ
อืม
ไม่รู้ลองเรากดก่อน
นี่นี่เดินทางระวังด้วยนะคะ ระวังจะตกหลุมนะ
เอ้ยเฉียบเฉียบ เอายี่น้องนัก
นี่นี่เดินทางระวังด้วยนะคะ ระวังจะตกหลุมนะ
เฉียบ
พอแล้วใจเย็น
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมันปล่อยเลทหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองลองกดอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะลองดู
เออ
คุณคุณคุณ
อืม
ตั้งใจและทำให้เต็มที่ไปเลยนะ นี่เป็นโอกาสของคุณแล้ว กดดันหน่อย กังวลนิดๆแต่พยายามเข้านะ คุณทำได้เราเชื่ออย่างนั้น มาตั้งใจกันเถอะ
อืม
แล้วเมื่อมองย้อนกลับมาแล้วจะได้ไม่ต้องเสียใจเนาะ
โอ้ยยาว โอเค
มันบนน้ำใสมันบนเยอะจัง
ยาว ยาว ยาว
เอามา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 
คุณคุณคุณตั้งใจและทำให้เต็มที่ไปเลยนะ นี่เป็นโอกาสของคุณแล้ว กดดันหน่อย กังวลนิดๆแต่พยายามเข้านะ คุณทำได้เราเชื่ออย่างนั้น มาตั้งใจกันเถอะ แล้วเมื่อมองย้อนกลับมาแล้วจะได้ไม่ต้องเสียใจเนาะ
น่าโอ้โห
ประมาณนี้ประมาณนี้ น้องเขาเป็นเด็กแบบก็ปล่อยเลทแล้วเนี่ยปล่อยแบบไอ้นี่แบบให้ครบเลยปะ
ให้ครบเลยเปล่า
เหนื่อยไหมคะสู้ๆนะพักผ่อนเยอะๆจะได้มีแรงนะคะ
นี่คือเดี๋ยวมัน
แป๊บหนึ่งอันนี้อ๋อ
เดี๋ยว คุ้มคุณคุณคุณอ๋อ มันมันใหม่หมดไง
ฮัลโหลยุ่งอยู่หรือเปล่าวันนี้
หึ
อืม
จะชวนไปทานข้าวตอนเย็นน่ะร้านโปรดเราเอง ไปนะไปนะ
เดี๋ยว
เอาแป๊บหนึ่ง
หรือว่ามึงไม่ได้แยกสีให้
มันไม่แยกอะไรเลย
เหนื่อยไหมคะสู้ๆนะพักผ่อนเยอะๆจะได้มีแรงนะคะ
อันนี้สามดาวเห็นปะ
อันนี้สู้ๆนะคะ
ฮัลโหลยุ่งอยู่หรือเปล่า วันนี้จะชวนไปทานข้าวตอนเย็นน่ะร้านโปรดเราเอง ไปนะไปนะ
อันนี้เราเกิดการ
เหนื่อยไหมคะสู้ๆนะพักผ่อนเยอะๆจะได้มีแรงนะคะ
มี SR สองมี
อ่า
SR สองอันเหรอวะ
เว้ย เริ่มเครียดแล้ว
เดี๋ยว พี่โบ
ไม่ไม่มันเป็นสามดาวอ่ะ มันเขียนสามดาว
เอางี้เอางี้เราเราเราปัดเราปัดดูตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนอ่าอ่าโอเค
อ่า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 นิ้วนิ้วอ่าเราดูอ๋อมัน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 
กูว่ามันมันมีปัญหาละมันมีปัญหาละเราเราดีใจเกินไปหรือเปล่า
เหนื่อยไหมคะ สู้ๆนะ พักผ่อนเยอะๆ จะได้มีแรงนะคะ
อืม
เหนื่อยไหมคะ สู้ๆนะ
อันเดียวกันนะกับอันแรก
พักผ่อนเยอะๆ จะได้มีแรงนะคะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนละอันกัน
เอาไม่เป็นไรอันต่อไปเลย
อ่าต่อไปเลยมาจบ กดต่อ
ทำงานเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
อย่าลืม save งานเก็บดีๆล่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวจะไม่มีส่งเอานะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีการส่งเอานะ save งานดีๆนะ
save งานดีๆนะ
save งานดีๆนะ
ตากล้อง save งานดีๆนะ
เอ้ยเอานี่เสียงนี้นี่เอาไว้แบบตั้งแบบเอ้ย ตั้งเวลาตอนเลิกงานได้
save งานไงเตือนให้ save งาน
เอ อเสียงเนี้ยเอาไว้ตั้งแบบเออเลิกงานได้นะแบบอยู่ดีก็ปุ๊บขึ้นมา ขออีกทีแบบอยู่ดีทำงานทำงานอยู่แบบเฮ้ยจะเลิกแล้วนะอะไรเงี้ยอะ
ทำงานเหนื่อยไหมคะ
เออ
อย่าลืม save งานเก็บดีๆ
โอ้ย save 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 save
ล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีส่งเอานะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้
ของใช้ได้ อันนี้ใช้ได้
คือเฌอปรางจะใช้ได้เกือบหมดนะที่แล้ว
ใช้ได้เจือปังใช้ได้ใช้ใช้ใช้งานจริง
มา
จะสอบอยู่แล้วนะ
ได้
อย่าเพิ่งหลับสิ อ่านหนังสือก่อน
อุ้มเหมือนครบ
ครบสามเนี่ย
ถ้าออกมาอีกอุ้มหนึ่งก็อุ้มสี่อืม
อืมอืมอืมมันจะหลังสีลุง
จะสอบอยู่แล้วนะ อย่าเพิ่งหลับสิ
เฮ้ย
อ่านหนังสือก่อน
อ๋อมันมีเหมือนกับก่อนสอบมันมันแต่มันไม่แบ่งชนชั้นเลยอ่ะเราเลยไม่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาน่าจะไม่รู้
วันนี้เรียนหนักมากเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะ เราจะพยายามไปด้วยกัน สู้ๆ
สู้
สู้ๆอ่ะ
วันนี้เรียนหนักมากเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะ
น้องออมน้องออม
เราจะพยายามไปด้วยกัน สู้ๆ
สู้ๆโอ
ๆเดี๋ยวพี่โมกดกดกดไปตรงหน้าเช็คเช็ครวมก่อนดิ
เค มีบอลเริ่มกังวลแล้วครับ
collection
อ่า ต้องไป
sweet เนี่ยแหละกดเลย
อ่าอ๋อ มีการแบ่งชนชั้นเกิดขึ้นแล้วครับ อันนี้จะชัดละ
โอเคโอเคอันเนี้ยชัดแล้ว แต่ว่าอ่ะลองเลื่อนเลื่อนมา
ตอนนี้เราจะได้น้องออมเป็น common นะครับ เชอปางเป็นเอ่อ
อ่าเสือปาง แล
rare นะครับ
โอเค โอเค
อ่าโอเคแล้ว ตอนนี้เราเห็นภาพแล้วว่าเป็นใครบ้าง
อืมอืมอืมเห็นภาพแล้ว
อ่า อันนี้เราเห็นภาพแล้ว
เพราะเมื่อกี้อื้อหือออกขอบลุงหมดเลยเราก็นึกว่าเฮ้ย
โอ้ยปล่อยของแล้วเล่นให้มันเลย
เออเขา
กดให้ยับ
แย่
อ่าน้ำใสเมื่อกี้ได้เป็น
หลอก
uncom ครับ
อ่า เป็นแลเป็นแลเป็นแล
เป็นแรเป็นแร
นาตาลีนก็เป็น
น้องเนี่ยเป็นเป็น
เป็นออนคอม
uncom เนาะ
ดาวเดียว ดาวเดียว
ดาวเดียว ดาวเดียว เรียกว่าดาวเดียวดีกว่า
เออ
อ่า อันนี้ เออเอออุ้ม
เออเออเออ
อุ้มเอออุ้ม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเนยเนยเนยห้า
เฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยว
เนย
เนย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 ห้าเนยห้า
เนย
เนยห้าอุ้มสี่เฮ้ยโอ้โหโบโบ
เนยเอ้ย เฮ้ยแป๊บนึง
อื้อหือ
เฮ้ยเขาเขาเขาเขียนผิดเปล่า
เก่าตายเลยเนี่ย
เนย
เนยห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
อุ้มสี่
สี่ โอ้คือแบบเฮ้ยพี่พี่แบบว่าประมาณว่ากำลังอ่านเสียงอยู่อะพี่พี่พี่หนูหนูหนูอยากได้เพิ่มอีกสักอันนึงอะไรเงี้ยเหรอ
เฮ้ย จริงป่ะเนี่ยรอที่นี้กดกันแบบเป็นพันเลยอ่ะ
แบบว่า
อุ้ม อุ้มหกครับ
อุ้ม อุ้มหกออนห้าห้าห้าป่ะ
ห้าห้าห้า
พาขวัญห้า
อุ้ยมันมีแล้วแต่คนว่า
เออแบบว่า แบบว่า เฮ้ยพี่หนูหนูขอเพิ่มดีกว่า หนูหนูชอบว่ะ หนูเพลินหนูแบบ
โอ้เปลี่ยนหกปันสี่โอ้โหโอชิกูก่อนเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นรอบรอบนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ เนยห้า
คราวที่แล้วได้มาอันเดียวเอง
มึง เนยสามได้มาอ่านนี่เนยห้าจะทำยังไงเนี่ย โอ้โห
เอ้าลุยต่อ รออะไรอ่ะ
เราวันนี้เราเล่นเท่าไหร่บอล
แค่นี้แหละหกร้อย
พอแล้วล่ะงบประมาณชาติเก็บไว้เก็บไว้รอเล่นวันเนยแล้วกัน
ไว้เปิดแผ่นนี้อ่ะบัตรจับมือยังมีเยอะมีคุณค่านะ
เปิด
เอาบัตรจับมือนะไปจับมือน้องเขาแล้วมาคุยให้เราฟัง แต่อันเนี้ยเราเหมือนไปจับมือน้องเขาให้เราให้ให้เขาดูเลย
ไม่วันหลังเวลาจับมือก็บอกน้องเขาว่าเอ้ยน้องอัดเสียงคอพี่ซื้อตลอดนะ เอาพูดบอกว่าเออแบบพูดมีประโยชน์สาระหน่อยอะไรเงี้ยแต่ทุกคนเขาก็เขาก็มีสาระอยู่แล้วนะ ตอนนี้ <laughs> เออมากดอีกครับ ตอนนี้เราจะได้อีกกี่ครั้งนะบอลประมาณสองครั้ง
อ่ะสองครั้ง
สองครั้งแล้วพอละ
แล้วก็เก็บไว้เพราะว่ายังไงอันนี้สบายสบายแล้ว
เก็บไว้ สาม
สอง
สองโอเค ตอนนี้เราไม่ต้องตกใจมี SR อะไรเราดูว่าถ้ามันเป็น new เรากดฟัง
โอเค
จบนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันว่าได้ใครบ้าง
เพราะตอนนี้น่าจะยังบั๊กอะไรอยู่แล้วมั้งอาจจะ อ่ะปรากฏเลย
กดเลยครับ
ฮัลโหล การบ้านทำหรือยัง แน่เล่นเกมเพลินอีกแล้วดิ มาทำการบ้านก่อน เดี๋ยวเจนช่วย
เอ้
เฮ้
ยน้องเจจะช่วยน้องเจจะช่วย
ยทำการบ้านก่อน
ผมรู้แล้ว feeling มันเหมือนไปงานจับมือเลยว่ะ
อืม คล้ายๆอะแบบ
เออ feeling มันเหมือนไปงานจับมือเลยว่ะแบบ
แค่ฟังก็สยองแล้ว
เออ แค่ฟังก็แบบอื้อหือดีอ่ะ
วันนี้เรียนหนักมากเลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะ เราก็จะพยายามไปด้วยกัน
อืม
ดูเค้กดูเค้ก
คำว่าเรียนหนักมากใช่ไหมคะ เนี่ยมัน
คือ
น้องเสียงแบบดีมากเลยนะ
คือคือคือพี่จะบอกว่า อันเนี้ยเหมือนกับว่าที่เปิดมาส่วนหนึ่งเนี่ย เหมือนกับสำหรับคนทำงาน แล้วก็อ่านักเรียนนะแบ่งเป็นสองชนชั้นละ
อืม นักเรียน อ่า
ตอนนี้จะเห็นได้ชัด
ทำงานจะสอบ
สอบจะสอบทำงานนักเรียน
อ่า
อ่า ประมาณนั้น
ต่อเลย
อ่ะต่อ
มามากอดกันกอดกัน วันนี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ วีจะเป็นกำลังใจให้คุณเองแหละ
น้องทำไมเก๊กเสียงเข้มงั้นน่ะ
ไม่ถ้าคนที่เขาโอ
มามากอดกันกอดกัน
แต่ว่าถ้าคนเขาโอชิแล้ว
ยังไงก็บินว่ะกูบอกเลยเอ้
บินครับ อันนี้ซ้ำผมข้ามเนาะ
ย อ่ะไป
อ่ะไปต่อ
ทำงานเหนื่อยไหม สู้ๆนะ ถึงจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งของโลก แต่ก็เป็นที่หนึ่งในใจเจนนะ
เอ้ย
ตะมุตะมิตะมุตะมิ
เอ้ย ยังมีตะมุตะมิอีก เอ้ย
อีกทีหนึง
ทำงานเหนื่อยไหม
สู้ๆนะ ถึงจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งของโลก แต่ก็เป็นที่หนึ่งในใจเจนนะ กิ้วกิ้วอะบุอะบีตะมุตะมิ
โอ้ย
ไปจับมือน้องเจนเถอะ
นายจะเพิ่มเซเบอร์ไม่ได้แล้ว
ไปจับมือน้องเจนเถอะ
มันเพิ่มเซเบอร์ไม่ได้แล้วเซเบอร์เต็ม
ยังพอได้อยู่
น้องเนยดูอยู่
อ้าว วันนี้มีสินค้าออกใหม่ล่ะ จำได้หรือเปล่า รีบไปต่อคิวกัน ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดเอานะ
สินค้าออกใหม่
อืม
นี่คือการ
ขายของขายของกันขนาดนี้
นี่ขายของชัดๆเลย
นี่ขายของกันขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้คือปลุกเตือนตอนเช้าเวลาคุณต้องไปแคมป์ซื้อของ
เออ
เนี่ยเหมาะมากเลยครับของน้อง ออม
ออมออมจริงเอามากดอย่าไปเซลน้อง
เข้าวัดได้บุญ และเข้าไปในใจคุณได้ไหมคะ
ไอ้เชียบโอ้ยโอ้ยโหเขาชอบของน้องแนทเลยอ่ะที่กด X
ก็อืมแย่ง
เข้าวัดได้บุญ และเข้าไปในใจคุณได้ไหมคะ
ไอ้เชียบโอ้โอ้แม่งน้อง
เกรงใจผ้าข้างหลังหน่อย
ขอโทษครับ นี่ไม่มีน้องเนยอ่ะ มีน้องเนยกูจะนี่นี่ฟัง นี่ได้ดูเลย
วันนี้แสดงว่าถ้าเกิดเป็นน้องเนยนี่ เราก็ทุ่มได้เต็มที่เลยนะ
ต่อไปใคร
นี่ กลับบ้านได้แล้ว วันนี้เจนทำของโปรดให้ทานด้วย ถ้าไม่รีบกลับมา ระวังจะโดนทุบ
เฮ้ย กลับบ้านด้วยกลับบ้านแล้วกลับบ้านเลิกยกเลิก กลับบ้านกลับบ้าน
ใจเย็นบอลบอลบอล
กลับบ้าน
บอลอย่าเพิ่ง
กลับบ้าน
มันมันมันยังไม่ทุบมึงต้องอัดให้เสร็จก่อนคนดูดูอยู่
กลับบ้านน้องทุบเลย
ไอ้เหี้ยใจเย็นมึงใจเย็น reaction ใจเย็นลูก มาฟังที
นี่ กลับบ้านได้แล้ว วันนี้เจนทำของโปรดให้ทานด้วย ถ้าไม่รีบกลับมา ระวังจะโดนทุบ
ใจเย็นบอลอย่าอย่าพูดจะออกไปกูรู้ว่ามึงจะกลับบ้าน อย่าเพิ่งอ่านให้เสร็จก่อน
เอาไว้นะ ตั้งเตือนเวลาจะกลับบ้านหกโมงเย็นดังเลย นี่กลับบ้านได้แล้ว โอ้โหเหมือนมีคนตามกลับบ้าน
อืม
ดีว่ะ อันนี้ดีนะเนี่ย
ดีดีดี
ดีดี
ดีดี
เหมาะสำหรับคนทำงาน เหมาะสำหรับนักเรียน
เหมาะสำหรับการทำงานที่แบบว่าไม่อยากทำโอทีอะครับ ก็กดให้เจ้านายฟัง เนี่ยแฟนโทรมาโดนทุบ แม่พอบอกไงบอกเนี่ยแฟนโทรมาแล้วก็ทำเป็นเสียงเนี่ยโดนด่าแล้วแกล้งไว้โอ้โหบอลใช้ได้เลย
ใช่ได้ไปต่อ
เนี่ย
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยอะ ไปถ่ายรูปกันไปไป
ไป
ไปน้องจิ๊บน้องจิ๊บอีกที
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยอะ ไปถ่ายรูปกันไปไป
อืม
โอ้ยน้องจิ๊บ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 
น้องจิบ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  เฮ้ยดีจริง
เฮ้ย รู้แล้วไหมบอลเอาคลิปเนี้ยแซงทุกคลิปเลยเพราะอะไร
ๆนะ
มึงทุกคลิปอื่นอัดนี่มึงไม่เห็นมีกระดีกระดาขนาดนี้เลย
ยิ่งสบายใจ เหมือนได้ไปงานจับมือ
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมที่มาวิ่งเล่นในหัวใจหนู
เฉียบโอ้
ตะโกน
นายแบงค์เฉียบโอ้โหไม่ให้โอ้เอาไปเลยหัวใจ โอ้น้องแนทโอ้เฉียบ เอาไป น้องเนยจะเฉียบขนาดนี้วะเนี่ย
น้องแนทน่าจะได้ครบแล้วมั้ง
สุดท้ายละของล็อตนี้เนาะ
อ่าเก็ตมาไว้
เอานะ อ่านะครับ อันนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่ามันตัดมันพันสามต้องเก็บแล้วอีกที่เหลือจะเก็บไว้
ใช่ใช่ใช่
คือเอาจริงๆเศษที่เหลือทั้งหมดคือเราจะกดรอบละสามครั้ง
อ่า ก็ประมาณนี้ก็คือเนี่ยกดรอบละหกร้อยหกร้อยเศษที่เหลือก็ไปทุ่มลงเลย
แล้ว หกร้อยเศษที่เหลือจะมาทุ่มน้องเนย
กูว่าแล้ว
จบ กูทุ่มเนย
น้ำใสกูยังไม่มาเลย
มาแล้วเมื่อกี้รอบแรกไง ที่ที่บนบนเนี่ยที่ยาวๆอ่ะ
อันเดียวเองอ่ะ บ่นอะไรก็ไม่รู้
เราเดี๋ยวก็ได้ใจเย็นปั๊บ
เดี๋ยวต้องไปแซวน้องอีก
เฮ้ย
อะไรมันจะตีทำไม
สามสาม
ฮะ
สามสาม
เออ รู้แล้วแล้วตีทำไม
ดีใจ
ดีใจอะไรวะ
ดื่มกาแฟหน่อยไหม เอาแบบร้อนหรือเย็นดีคะ สู้ๆนะ งานเหลืออีกนิดเดียวเอง fighting
ถ้าพี่เข็มฟังอะเป็นลูกโป่งแล้ว
กาแฟเย็นครับ อื
ดื่มกาแฟหน่อยไหม
ม
เอาแบบร้อนหรือเย็นดีคะ สู้ๆนะ งานเหลืออีกนิดเดียวเอง fighting
คำว่าแบบว่าค้าเนี่ยอืม
เฉียดเด็ดขาด
พี่โบกระเถิบเข้าไปนิดนึง
โอ้ยพี่โบตื่นเต้นฟังน้องเนยเขาเก่งไอ้น้องเขาออกรายการด้วย ถึงไม่มี
โอเคโอเค
ถึงไม่มีน้องเขาให้กด แต่ใจก็น้องก็อยู่ในใจกูตลอด
จ้ะจ้ะไป
ช่วงนี้เราฟังเพลงนี้บ่อยมากเลยอะลองฟังดูไหม เดี๋ยวเราใส่หูฟังให้ฟังนะ
เฮ้ย
ใส่หูฟังก็หน่อย
เฮ้ย น้องผักขมนี่แบบ
พี่ ใส่หูฟังก็หน่อยใส่หูฟังให้กูหน่อย
เสียงแบบเขา ใส่หูเหี้ยเลย
ช่วงนี้เราฟังเพลงนี้บ่อยมากเลยอะลองฟังดูไหม เดี๋ยวเราใส่หูฟังให้ฟังนะ
อี
ไปจับมือ
ต้องจับแล้วว่าบอล
เจน ผักขม แก้ว
มันมันเป็นมันมันจะมันจะเพิ่มขึ้นบอลมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ได้
รอบนี้สาม ไม่ใช่ ก็ต้องวนไป
อ๋อให้ airtime น้องเขาเกิด
อ่า
แล้วเชอปางทำไงอ่ะ
ไว้ก่อน ไว้ก่อน ถ้าเกิดแบบอยู่ดี ผักขมฮอตขึ้นมาเงี้ยโหคิวสี่คนเงี้ยเราไม่มีโอกาสแล้วนะ
บอล ทำอะไรเกรงใจคนข้างหลังเขาหน่อย
ต่อเลย
เดี๋ยวกูจะให้มึงไปจับน้องเนย กูจะพูดว่าไอ้ห่าเนี่ยตัวพาเสียคนเลย มึงจำไว้เลยเดี๋ยวกูจะพามึงจับน้องเนย แล้วพอบอกไอ้ข้างหลังเนี่ยแม่งพากูเสียคนทุกรอบเลยไปมามาแล้วเขาทำท่านี้ใส่
อืมจะกด
ไหนมีคนบอกว่าจะไม่ลืมไง ไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปดูหนังไม่ทันแล้ว ไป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 
นี่สำหรับแบบว่าเราจะต้องไว้เตือนตัวเองไปดูหนังคนเดียว บอลกับตามาเวลดูดูดูกับใคร
ดูคนเดียว
ใช้กับเพลงนี้เลยครับ พร้อมสามสองหนึ่งสมมติว่าบอลจะไปดูหนังกับตันมาเวลแล้วลืม วันนี้ต้องเตรียมไปดูเดี๋ยวตั้งละวันนี้ต้องดูรอบประมาณทุ่มทุ่มต้องไปดูคนเดียว บอลตั้งเพลงนี้
ไหนมีคนบอกว่าจะไม่ลืมไง ไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปดูหนังไม่ทันแล้ว ไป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 
เดี๋ยวกูจะตั้งไว้
ไปดูหนังแล้ว
ไอ้ใจเย็น บอลมึงจะไปไม่ได้
กูจะไปดูหนังแล้ว
ใจเย็นเย็นๆมึงต้องถ่ายงานกูเสร็จก่อนเอ้ยมึงไม่ได้
มึงอยู่ทำคนเดียวไปกดกดไปให้มันกบจบเลยไอ้เหี้ยไปไปแล้วดูหนังแล้วไอ้เหี้ยมึงดูน้องแบบ
ใจเย็นๆมึงมึงทำงานให้กูเสร็จก่อนเฮ้ย
แต่แต่ดีจริงๆนะ
โอ้ เออน้อง
น้องจีจี้
จีจี้
น้องจีจี้นะครับ น้องจีจี้แบบโหเป็นเสียงอ้อนที่ดี
หยุด นายจะเพิ่มเซเฟอร์ไม่ได้แล้ว
หวีดทุกคนจริง
เนี่ยวันนี้นะ เจนไปตีปิงปองโดดน้ำยกน้ำหนักปั่นเป็ดตีกอล์ฟจ็อกกิ้งวิ่งนอนนั่งเดินกินเหนื่อยเอ้ยสนุกมากๆเลย ครั้งหน้าไปด้วยกันนะ
ๆ โอเค
โอ้ยเหมือน
พอได้พอได้อยู่
เนี่ยวันนี้นะ เจนไปตีปิงปองโดดน้ำยกน้ำหนักปั่นเป็ดตีกอล์ฟจ็อกกิ้งวิ่งนอนนั่งเดินกินเหนื่อยเอ้ยสนุกมากๆเลย ครั้งหน้าไปด้วยกันนะ
จ้า
จ้า
เหนื่อยไหมคะ สู้ๆนะ พักผ่อนเยอะๆจะได้มีแรงนะคะ
อันนี้ไม่ได้เล่นอันนี้ไม่ได้เล่น
อันนี้ อันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เล่นเล่นไม่เล่นไม่เล่น
อันนี้ไม่ได้เล่น ที่อันที่สี่แล้วมั้ง
อันที่สี่กูน่าจะคอมพิวน้องแนทลี
อันที่สี่แล้วมั้งนาตาลีนเนี่ย
ขอบคุณนะครับ เราจะไปวนอีกสักสิบรอบ
อันที่สี่แล้วมั้ง
น้องแนทจะไปวนสักสิบรอบ
โอเคจดเลย
เฮ้ยใกล้หมดละอ๋อยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ อ่ะบอกต่อ
เธอเธอเดินทางระวังด้วยนะ อย่าเดินเหม่ออะเราเป็นห่วง
เก่ง
เข่ง
เก่ง
เฮ้ยแต่เข่งของน้องนะนะนะนี่น้องเขาน่ารัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตอนอยู่ทวิตเตอร์น้องก็น่ารัก
เนี่ยขออีกทีดิ
เข่งเข่ง
เธอเธอเดินทางระวังด้วยนะ อย่าเดินเหม่ออะเราเป็นห่วง
เฮ้ยเขาเขาข้าวดีอะเขา
เหมือน เหมือนตอนอัด มันแปลกๆนะมันเสียงมัน
เขาอาจจะอยู่ที่กล้องกล้องอะโลอะโลหนึ่งสองสามสี่น้องเข่งเอง
แบบว่า เธอเธอเดินระวังด้วยนะ เป็นห่วง
อย่า
เดินเหม่อเป็นห่วง
อ๋อ หัวเงี้ย
เอ้ยเก่ง
โอเคโอเค
ห้าวมากเลย
ข้ามข้าม
กด
หมดยังอ่ายังเหลืออยู่ยังความสนุกยังมีอยู่บอล
ไหนมีคนบอกว่าจะไม่ลืมไง ไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปดูหนังไม่ทันแล้ว ไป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 
ทำไมน้องแค่ห้าวจังวะ
เออทำไมเสียงรอบนี้น้องน้องเข่งแกแบบ ดูห้าวๆไงเนี่ย
อืม
ความสนุกเราใกล้หมดแล้ว หมดละสุดท้ายแล้วครับ ของผู้ชมคลิปนี้คือ อันนี้คือสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเราจะเก็บด้อมเพชรไว้ไปกดอะไรครับบอลน้องเนยมึงมึงมึงอย่าช็อกใจเย็นใจเย็นเตือนนายถ้านายจะวีดขนาดนี้นายต้องซื้อบัตรจับมือเยอะๆ
จีจี้
ทำไม
จีจี้ไหม
เดี๋ยวตีใจเย็น
วันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม บอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ทานเอง
น้องเคสนี่ก็ดีนะ
อ่าหนูเคส หนูเคสหนูเคสหนูเคสแบบออกใสๆน่ารัก
วันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม บอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ทานเอง
อ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็ได้ซ้ำเนาะซ้ำซ้ำละซ้ำน้องวีซ้ำอะไรเนาะ
เหนื่อยไหมคะ
อุ้ย
เนาะ
สู้ๆนะ พักผ่อนเยอะๆจะได้มีแรงนะคะ
น้องอะไรน้องนี่รู้สึก
ไหนมีคนบอกว่าจะไม่ลืมไง ไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปดูหนังไม่ทันแล้ว ไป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 
อันนี้
นายหยาบ
บอกเลยว่า MVP รอบเนี้ย
อันนี้ถือว่า MVP สุดละ
MVP แล้วพี่โบมีคนอื่นอีกเหรอ เนี่ย
สำหรับผมว่ามองผมนะ มองว่าถ้า MVP ของผมนะน้องนาตาลีเล่นมุกแล้วมันเฉียบจริง
อืมนี่แหละ MVP แล้ว
มันแต่ละคน MVP เหมือนกันอ่ะมาสรุปก่อนว่ามีใครบ้าง อืม
สวิตสองนั่นแหละ
อ่าโอเค บอลหลบนิ้ว
อ๋ออุ้มมีตั้งสี่ห้าเนี่ย
อ่าน้อง
มานั่งดูทีดีๆเอ้ย
น้องอุ้ม
ออม
บอลบอลต้องไปจับมือน้องออมน้องอุ้มละ
เอาอีกแล้วอ่ะเอาอีกแล้วอ่ะ เอาอีกแล้วอ่ะเอาอีกแล้วอ่ะออม
ผมเจอปางได้เสียงเดียวเออเจอปางเจอปางได้เสียง
เออ เชปางมีเชปางมีกี่เสียง
เจอปางมีโอ้โหห้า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 
หก ห้าห้า มีห้าเสียง
มีห้าเสียง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรู้สึกว่าเฉลี่ยคนละห้าเนาะคนละสี่ห้าเสียง
เออคนละสี่คนละห้าคนละสี่คนละห้าแล้วแต่
อ่ะโอ้โหจีจี้เสียงเดียวบอลตาย
โหแล้วอีกสี่เสียงที่เหลือจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห
ไปกดเครื่องมือเองแล้วกันนะ
เอาไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ โอ้โห เจน
โอ้เจนเกือบ complete เกือบคอมเกือบคอม
เจนเจน เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่โบ
เฮ้ยน้องจิ๊บน้องจิ๊บได้ได้อันเดียวเนาะ
ใช่ได้อันเดียว น้องจิ๊บมี
มีสี่ห้าอันคนตกคนละห้าตกคนละห้า
สี่ห้าห้า จูเน่จูเน่จูเน่
คนละห้าจูเน่ จูเน่ยังไม่ใช่วันนี้บอล
จูเน่จูเน่วันไหนอะเคสเคสดี
น้องเคส อ่านสิครับเคสน้องเคสหนูเคสสอง
เคสดีเค
เข่งสองนะครับ
ได้น้ำใสมาอันเดียว
อื อ่ามาโหนี่ยาวเลยนะครับ น้ำใสหนึ่งนาตาลีนขาดแค่เสียงเดียวครับ อือหือ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
เสียง พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
สี่นี้ก็โอเคละอ่านาตาลีน แล้วก็จบท้ายที่น้อง
อุ้ม
อุ้ม
จะมาชี้หน้าทำไม
สามเสียง
อ่า
สุดท้ายสุดยังไม่สุดผักโขมสอง
ช่วงนี้เราฟังเพลงนี้บ่อยมากเลยอะลองฟังดูไหม เดี๋ยวเราใส่หูฟังให้ฟังนะ
พอ อย่าหวีดมาก อ่ะ ต่อมีสัจจังสัจจังได้สามเสียง อ่า แล้วต่อไปสุดท้ายวีได้มาสองเสียง
อืม
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเขาบอกว่าเซต A เป็นยังไง ก็บอลคิดว่าไงบ้างในภาพรวมของชุด A ชุด A ก่อนชุด A
The best
นี่มึง A แล้วมึงยังมี B มี C มี E มี A B C D มีอีกสามเสียงนะ
อืม
เอ้ย อดทนหน่อยบอลยังไม่จบนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็
โอ้นี่พอดีเลยนะเนี่ย ทั้งทั้งเดือนมีนาเราแบบฟังเสร็จปั๊บโดนป้ายยาเสร็จปั๊บเมษาก็ไปจับมือเลย
พัง
ฟัง
สั้นๆ พัง พัง
อ่ะ
พังอ้าวเอาแล้ววันนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กดติดตามช่วยเรากันหน่อยนะครับ กด subscribe
ติดตามช anel ของเราด้วยนะครับ
นะครับ กดอะไรครับ
กดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนต่อต่อไปของพวกเรา
ถ้าชอบกด
ไลค์
ถ้าใช่กด
แชร์เลย
อ่า แล้วถ้าอะไรครับ
อ่ะอย่าลืมนะครับ กดไลค์เพจของเรานะครับ Spirit Toy นะครับสำหรับขายกันดั้มนะครับ เรานะครับเป็นช่องรีวิวกันดั้มนะครับ ที่ดีช่องหนึ่งเลย
รีวิวกันดั้มนะครับ
Spirit Toy Channel นะครับเพจนะครับบน Facebook นะครับ Spirit Toy Channel นะครับอ่าอันนี้ก็คือข่าวสารของช่องเราเลยนะอ่าอยากซื้อของอยากอะไรติดตามมาได้นะครับที่เพจนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็สนุกสนานกันพอแค่นี้นะครับ ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็คลิปหน้าเป็นอะไร Official ออกอะไรมาขาย
ซื้อหมดอ่ะ
หรือหมดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บบ๊ายบาย